สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์รีวิวอีกคันนะครับ คันนี้ถอดเครื่องเสียงออกมาทำเบาะ cab นะฮะทำฐานข้างล่างใหม่นะครับทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นรถโตโยต้าวีโก้นะครับนี่โตโยต้าวีโก้นะครับ นะเข้ามาที่ร้านนะครับวันหนึ่งนะครับ ทำเครื่องเสียงก็ได้เครื่องเสียงทำเบาะก็ได้เบาะนะฮะทำเครื่องเสียง นะฮะวันหนึ่งเนี่ยนะฮะครอบครัวนั่งไม่สบายหัวติดต้องการนั่งสบายก็ ย้อนกลับมาทำเป็นเบาะนั่งนะครับพอทำเบาะนั่งปุ๊บถ้าไม่ได้ทำเก็บอุปกรณ์ไว้นะครับ เครื่องเสียงก็ อุปกรณ์ที่จะรองเบาะก็มีก็ต้องทำฐานขึ้นมาใหม่นี่นะครับทำฐานขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ของเดิมคือความสูงเท่าเดิมแต่ว่าเราต่อมาให้เข้ากับเบาะนี่นะครับและทำให้เบาะนั่งสบายขึ้นคือนั่งเต็มๆเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับแต่นี่เป็นฟองน้ำฉีดถอดเครื่องเสียงออกนะครับแล้วก็เอาของใหม่ เบาะพนักพิงใส่เข้าไปแล้วก็ทำฐานตัวนั่งเวลาเปิดเอาเครื่องมือคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ช่างก็เปิดดูนะครับ นะเราอันนี้ฐานที่เราทำมาใหม่นะครับ นี่ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับอย่างนี้นะฮะเราทำฐานออกมาเพื่อจะเก็บเครื่องมือนะครับสำหรับ อันนี้เป็นไม้อัดนะครับแล้วก็ห่อหนังไม้อัดเป็นไม้อัดยางนะฮะ10 มิลนะฮะเพื่อจะเจาะใส่เครื่องมือนะครับของเดิมเนี่ยขาเหล็กไม่มีอยู่เลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับนี่นะฮะผมถ่ายให้ดูนะฮะภาพรวมออกมาเป็นอย่างนี้นะครับคันนี้ทำ เบาะแคปทำฐานทำปูพื้นหุ้มเบาะทำเป็นแบบสวมข้างหน้านะฮะภาพรวมออกมาเป็นอย่างนี้นะครับชอบสีไหนเลือกกันตามใจชอบเลยนะฮะเราเป็น ทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเย็บนะฮะเรียบร้อยอยู่ลาดพร้าว124นะครับซอยย่อยซอย9โทรศัพท์มาคุยก่อนกันก่อนได้นะครับ0917099960นะครับ0917099960ยินดีรับ รถทุกรุ่นนะครับที่ถอดเครื่องเสียงออกและต้องการทำเบาะให้นั่งสบายๆเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ